โอเค ไปได้ไปได้ เสียอีกแล้ว สวัสดีครับวันนี้เราจะไปไหนกันนะ ไปไหนนะครับ
ไปห้วยตึงเฒ่าไปใช้ตังค์
ไปใช้ตังค์กันนะครับผม พอดีว่ารวยอะครับ บุ๊บบ่า
ตังค์ช่วงโควิด
ปะ ครับ เฮ้ยกุญแจรถเขาอยู่ไหนวะ ยังไม่ได้เสียบเลยเนี่ย ชอบลืมนะ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เสียบเลย โอ้ว้าว รถเยอะ ทำไมเขาเขาทำถนนนี่เสร็จเร็วมากเลยเนาะถนนอ่ะเขาทำไหม โอเคนะครับ วันนี้เราก็จะพาไปเที่ยวห้วยตึงเฒ่ากันนะครับผม โดย M slaz นะครับ
ก๋วยเตี๋ยว
หิวสิ โอเค วันนี้เรากับแฟนนะครับ ผมกับแฟนก็ไปกันอีกแล้วนะครับผมเมื่อวานก็ไปเที่ยว ม่อนจอดวันนี้ไปเที่ยวห้วยตึงเฒ่านะครับผม พอดีว่าช่วงนี้หยุดนะครับ หยุดยาวเลยสองวัน ฮะ ร้านอะไรอ่ะ
โจ๊ก
บอลเคยมาเหรอ
เคยเห็นเพื่อนไปกินแต่ไม่เคย
เขา
ร้านเหล้า
อ๋อไม่เคยมาเลยครับ โอ้ไฟเขียวพอดีไม่รู้ว่าทันหรือเปล่าเนี่ย คือ คือคือ ต้องลุ้นครับผมต้องลุ้นครับ ลุ้นว่าทันไหมทันครับผมทันทันพอดี ก็ช่วงนี้เชียงใหม่หมอกก็เยอะมากเลยอ่ะอ้วนเขา เผาป่าเหรอหรือว่ายังไง ก็ไปไหนมาไหนก็ใส่หน้ากากกันด้วยนะครับผมช่วงนี้คือ หมอกควันเยอะนะเชียงใหม่อ่ะ ก็คนที่เผาป่าทำลายป่าก็ หยุดเถอะเนาะ เรา ต้องรักโลกรัก บ้านเมืองแล้วนะครับ โอเควันนี้เราก็ ไปเส้นทาง คันคลองนะครับผมใครมาใครไปห้วยตึงเข้าก็มาทางคันคลองมัน จะรถไม่ค่อยติดสักเท่าไหร่นะครับเส้นทางมันก็จะ โล่งโจ้งดีนะฮะ <laughs> เมื่อกี้ถ่ายแล้วเสิร์ฟค้าง ตัด อุตส่าห์พูดมาตั้งนานเลยนะครับผมพูดมาตั้งไกลอ่ะ ตัดเฉย อะไรครับเนี่ย ก็มาถึงห้วยตึงเฒ่าแล้วมันเสิร์ฟตัดนะ ก็เดี๋ยวเราไปหาร้านอื่นนะครับ ร้านใหม่ แฟนผมอยู่ไหน อ้วน ร้านไหน ไป ขึ้น
แน่เลยอะ
ลองเข้าไปดู
ลองไหม เพราะว่าไม่มีจริงๆนะ วันนี้วันเสาร์นี่หว่า
เออเนาะ คนแน่นอะ
หนูว่าจะนั่งข้างบนก่อน
เราว่างก็เขาก็อิ่มแล้วก็อิ่มแล้ว เขาคิดว่านะ มีอยู่มั้งเดี๋ยวเราดูกัน นู่นไง นู่นนู่นว่างอยู่ตัวหนึ่งอะ ดูว่ามีคนวะ เนาะ ลองไปถามดู แต่ไม่รู้ว่าแถวนี้อร่อยหรือเปล่า มา
เขาเคยมากินแต่ปลาทองกับพุทรา
ตรงนี้เหรอ
อืม
อร่อย
ปลาทองพุทราครัวริมหาด
อร่อยไหม
ร้านนู้นนะอร่อยอยู่ ก็ที่เรามากินไหนนั่นไงร้านปลาทองอ่ะ
อือฮึ กับพี่
มากินตอนไหนพี่ฝนอ่ะ
พี่ฝนตรงนั้นนะ เราหมดไปเท่าไหร่นะ พันหนึ่งใช่ไหม
เยอะวันนั้นอ่ะ
พันสอง พันปลายแล้ว
วันนั้นเยอะเราอ่ะ
ก็มาเสีย
เขาเป็นคนออกค่าอาหารตัวเป็นคนออกค่าด่าน
ใช่ โอเค ตอนนี้เราก็มานั่งอยู่ที่ห้วยตึงเฒ่าแล้วนะครับผม โซนอาหารนะครับ ตอนนี้ก็ เจ๊กำลัง เล่นโทรศัพท์อยู่ โอเค เราก็สั่งอะไรนะ เปซ่านะครับ เปซ่าปลาทับทิม แกงส้มเนาะ แกงส้มเปซ่านะครับ ส้มตำปลาร้า ก็ข้าวสวย สองนะครับ เออมากันสองคน กินน้ำเปล่านั่นดีสุดแล้ว กินโค้กอะมันไม่ดี โอเควิวก็ประมาณนี้นะครับสวยมากเลยลมเย็นมากไม่ใช่เย็นธรรมดานะลมแรงเลยทีเดียวเชียว ก็คนเยอะนะครับเต็มทุก ทุกโต๊ะเลย
ช่วงนี้วัน
วันนี้วันหยุดเนาะเออวันเสาร์ใช่เต็มทุกโต๊ะเลย บางคนอ่ะนั่งรอข้างบนอ่ะ รอโต๊ะว่างเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมก็จะปิดคลิปแล้วนะครับผม
ต้องกินเบียร์